สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนชั้นป .5 โรงเรียนเทศบาล 3 วัดศาลาหัวยาง ที่คิดถึงทุกคนนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับ ในการ เรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ในวิชาเทคโนโลยี หรือวิทยาการคำนวณนะครับ เรายังอยู่ในยุคของปัญหาครับก็คือเรื่องของการแพร่ระบาด ของโรคโควิด -19 นะครับ ซึ่ง เรากำลังเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การแก้ปัญหานะครับ เราก็สามารถนำไปใช้ ในการแก้ปัญหาได้นะครับ หรือใครที่ รู้วิธีแก้ปัญหานะครับเขาก็ได้ บอกวิธีต่างๆนะครับ ให้เราได้รับทราบแล้วก็ปฏิบัติตามในการ ป้องกันโรคติดต่อนะครับ เรายังเรียนอยู่ในเรื่องของหน่วยที่1นะครับ ก็คือเรื่องของการแก้ปัญหา โดยตรรกะนะครับ คำว่า ตรรกะนะครับก็คือการใช้เหตุผลนะครับในการแก้ปัญหานะครับ ฉะนั้น เราต้องฝึกในการแก้ปัญหาโดยใช้ตรรกะนะครับ หรือใช้เหตุผล นะครับอยู่เสมอนะครับ ทำให้เราสามารถที่จะมีความชำนาญในการใช้ ตรรกะได้ดีนะครับ จากในครั้งที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการ คาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เราได้ รู้จักนะครับว่าการคาดการณ์ผลลัพธ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการคาดการณ์ผลลัพธ์เป็นครั้งที่2นะครับ ที่ต่อเนื่องกันมาในครั้งที่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะคาดการณ์ผลลัพธ์ได้นะครับ ถ้าเรารู้นะครับเหตุผลหรือว่ามีตรรกะในการแก้ปัญหานะครับได้ดีนะครับ วันนี้จะเป็นรูปแบบการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลคาดการณ์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับ ไปดูกันเลยครับ
การคาดการณ์ผลลัพธ์โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะคืออะไรคะลูก คือการพิจารณาหากฎเกณฑ์หรือเงื่อนไข นะคะ จากรูปแบบของการเกิดเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์ เพื่ออะไร เพื่อใช้เป็นเหตุผลในการคาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า นะคะอย่างเช่น แบบทดสอบความฉลาดทางเชาวน์ปัญญา นะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบทดสอบที่ใช้ในการคิด การใช้เหตุผล การคำนวณ นะคะ ที่มีลักษณะที่เป็นรูปภาพเรียงลำดับเอาไว้แล้ว นะคะเรามาดูอย่างเช่นอะไรบ้างเรามาดูข้อแรก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสีเขียวตามด้วยสี ส้มสีเขียว สีส้มสีเขียวดังนั้นนักเรียนคิดว่ารูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะสีส้มเห็นไหมคะมันตรงตามการคาดการณ์ไปเลยนะคะเห็นไหมลูกเพราะมันสลับสีถูกไหมคะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างคราวนี้เป็นรูป ดาวหนึ่งดวงแล้วก็หัวใจ2ดวงดาวหนึ่งดวงแล้วก็หัวใจ2ดวง นะคะรูปต่อไปก็ต้องเป็นรูป ดาวหนึ่งดวงถูกไหมคะ เดี๋ยวเรามาดู นะคะในการคาดการณ์ผลลัพธ์จากรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นเป็นยังไงลูกเป็นการพิจารณา เงื่อนไข จากรูปแบบหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะคะเพื่ออะไรเพื่อคาดผลลัพธ์เหมือนกันนะคะในอนาคตว่ามันจะเป็นอย่างไรดูจากรูป จากที่เรียนสังเกตเห็นเป็นไงคะ มันจะมีลักษณะเป็นตัวอะไร เป็นพื้นที่เป็นตัว L ถูกไหมคะสีเขียวดังนั้น ลำดับต่อไปก็ต้องเป็น พื้นที่สีเขียวเหมือนกัน ถูกไหมคะแต่อันนี้ครูทำเป็นสีให้อ่อนกว่าเพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจง่ายขึ้น นะคะ ลำดับต่อไปก็เหมือนกันไปจนหมดนะคะอันนี้แค่ยกตัวอย่างมานะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งนักเรียนดูแล้วเป็นลักษณะยังไงลูก เป็นตัว O ถูกไหมคะดังนั้นรูปที่เราจะวางอันต่อไปก็ต้องเป็นลักษณะเหมือนกันเลยจำนวนช่องก็จะเท่ากันเห็นไหมคะ แล้วเราก็วางต่อๆกันไปนะคะเนี่ยหนังสือก็จะมีทั้งหมด3ชุดด้วยกัน คาดการณ์ ผลลัพธ์จากทฤษฎีนะคะว่าตัวนี้เป็นอย่างไร มันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นการคาดการณ์ผลลัพธ์จากการนำทฤษฎีหรือว่าการใช้กฎเกณฑ์ต่างๆนะคะใช้ความรู้ที่เรามีนะคะตรงนี้มาเพื่อพิจารณาปัญหานะคะเพื่ออะไรเอ่ยเพื่อให้เราได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนั่นเองนะคะจากในหนังสือในหน้าที่ 29เจอยังเอ่ยตรงนี้จะเป็นการยกตัวอย่างเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลก แรงโน้มถ่วงของโลกเป็นยังไงลูก เป็นยังไงคะ หากวัตถุนั้นมีน้ำหนักเป็นไงคะมันจะ ตกจากที่สูง ลงสู่ที่ต่ำ ถูกไหมลูกมีไหมลอยจาก ข้างล่าง ขึ้นข้างบนเหมือนลูกหินอย่างเงี้ย มีไหมลูกจากพื้นลอยขึ้นไปบนฟ้าไม่มีถูกไหมคะ เฉพาะวัตถุที่มีน้ำหนัก นะคะตรงนี้ จากตรงนี้เราใช้ทฤษฎีมาใช้อย่างไรเรามาดูอย่างเช่น เมื่อเราเปิดก๊อกน้ำเป็นไงคะน้ำก็จะไหลมายังอ่างแรกถังแรกนะคะแล้วก็ไหลไปยังถังที่2แล้วก็ไปยังถังที่3นะคะแต่ถังที่3นั้นน้ำจะเต็มก่อน เพราะอะไรลูก เพราะ แรงโน้มถ่วงของโลกถูกไหมคะ มันก็จะไหลมาจากก๊อกน้ำแล้วก็มายังอ่างที่1แล้วมันก็จะมายังท่อที่มันเชื่อมมายังอ่างที่2ไหลลงมาอ่างที่2นะคะ จากในหนังสือก็จะเป็นอ่าง A อ่าง B แล้วก็อ่าง C นะคะ อันสุดท้ายมาข้าง อ่างที่3นะคะ ตรงนี้ก็จะเต็มก่อนเพื่อน นะคะ นักเรียนต้องสังเกตการวางอ่างด้วยเห็นไหมคะวางอ่างน้ำตรงนี้เห็นไหมคะ ระดับมันก็จะไล่ลงมาต่ำลงมาเรื่อยๆนะคะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับจากที่ได้ดูคลิปใน เมื่อกี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ สื่อดีๆนะครับจาก YouTube นะครับของคุณครูท่านต่างๆนะครับที่ได้ นำให้นักเรียนได้ดูในครั้งนี้นะครับหวังว่านักเรียนคงจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างไงก็ตามนะครับก็เราจะมาสรุปความรู้กันในวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องการคาดการณ์ผลลัพธ์โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ ซึ่งมีตัวอย่างด้วยกัน3แบบด้วยกันนะครับก็คือ 1. การใช้แบบทดสอบ ความฉลาดทางเชาวน์ปัญญานะครับ หรือการ ฝึกการคิดนะครับในรูปแบบที่มีตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นครั้งต่อไปนะครับแบบที่2ก็คือการคาดการณ์จาก ผลลัพธ์ ที่รูปแบบ ที่เคยเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าการ สังเกตสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็คาดการณ์สิ่งที่จะปรากฏขึ้นต่อไปนะครับ อย่างที่3ก็คือการ คาดการณ์ผลลัพธ์ จากทฤษฎีนะครับ หรือความรู้ที่รู้มาหรือเรียนมานะครับ ทฤษฎีก็มีมากมายนะครับอย่างเช่นตัวอย่าง ก็คือทฤษฎีเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงนะครับจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกว่าความรู้หรือทฤษฎีนะครับใครที่เรียนมากก็จะรู้ทฤษฎีมากนะครับ วันนี้นะครับครูก็มีงานเล็กน้อยนะครับอยากให้นักเรียนลองทำดูนะครับ ดูตัวอย่างกันเลยนะครับนักเรียนใช้ เล่มนี้นะครับ ในการ ทำแบบฝึกหัดนะครับ ซึ่งเนื้อหาที่เรียนในครั้งนี้นะครับ จะอยู่ในหน้า 27 ถึง 29 นะครับแบบฝึกหัดจะเป็น activity 1.11 นะครับอยู่ในหน้า 32 นะครับจะมีด้วยกัน 6 ตัวเลขนะครับเหมือนกับ เป็นกระเบื้องที่ขาดหายไปนะครับนักเรียนคิดว่าเลข1ถึง6นะครับ น่าจะไป อยู่บริเวณช่องไหนนะครับ ก็เอาตัวเลขนะครับเติมลงไปได้เลยนะครับ ให้ครบนะครับขอซูมนิดนึงนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับได้เรียนรู้ในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้เหตุผลในการ คาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ หรือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ และก็ให้นักเรียน ทำชิ้นงานนะครับ ที่ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ ส่งลงไปในไลน์กลุ่มส่งงานนะครับ ของวิชาเทคโนโลยีนี้นะครับ วันนี้นะครับก็คงจะพอมีแค่นี้นะครับ พบกับ ครูณัฐพงศ์หรือครูโตได้ใหม่นะครับ ในวิชาเทคโนโลยี หรือวิทยาการคำนวณในครั้งต่อไปนะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ